Gee stars จีน่า เดอะเฟซ สาดซีนแซบไม่พัก ล่าสุดนุ่งบิกินี่ลุคแม่เสือสาวเขย่าใจ เอฟ ซี สุดๆเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาส่องหุ่นแซบของจีน่า เดอะเฟซ ในชุดบิกินี่ลายเสือสุดเซ็กซี่ ก่อนเธอนั้นโพสท่าสุดหวิว แชร์ภาพอวดลีลาเผ็ดร้อนนะครับ ตามสไตล์นางแบบมืออาชีพนั่นเอง และช่วงนี้แซบไม่พักกันเลยนะครับสำหรับน้องจีน่า เดอะเฟซ ที่ลงภาพบิกินี่ใน ไอ จี เพียงไม่กี่วันนะครับ ซึ่งล่าสุดจีน่าวิลายา แชร์ภาพอวดหุ่นสับ เอล เอส ในชุดบิกินี่ลายเสือนะครับ ก่อนโพสท่าแชะภาพเซ็กซี่เซ็กซี่ริมสระน้ำ พร้อมโชว์ลีลาการว่ายน้ำของเธอ ที่ทำเอาแฟนคลับพากันคอมเมนต์ชื่นชมความสวยเซี้ยะกันไม่วางมือกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากติดตามผลงานของเธอและให้กำลังใจเธอนะครับ แน่นอนว่าแอดมินนะครับจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามเธอและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ และสำหรับเรื่องราวของคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนั้นทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมอย่างสม่ำเสมอนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย